พี่ครับกองการท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอนอยู่ที่ไหน
ครับในช่วงนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความคึกคักนะครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวไปทั้ง 7 อำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอปายอำเภอปางมะผ้าอำเภอเมืองอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่เสลียงแล้วก็อำเภอสบเมยนะครับโดยเฉพาะจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือทุ่งดอกบัวตองอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งกำลังบานสะพรั่ง 100% นะครับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวนับ วันละนับหมื่นคนนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับเส้นทางสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีจุดให้ชม ทุ่งดอกบัวตองได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ ครับสำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงนี้นะครับมีความคึกคักนะครับคาดว่าสิ้นปีนี้เราจะมีนักท่องเที่ยวสะสมไม่ต่ำกว่า 1.2 ล้านคนนะครับแล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 6,000 ล้านบาทครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็คึกคักนะครับที่ดอยแม่อูคอนะครับมาชมทุ่งดอกบัวตองที่อำเภอขุนยวมกันนะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวชมได้นะครับไปจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมาก็ยังมีทุ่งดอกไม้สีทองบานสะพรั่งต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ครับ